สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่การพูดคุยเจาะลึกเรื่องราวทางพุทธศาสนาที่น่าสนใจมากๆ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องตปุสสะกับภัลลิกะครับสองพ่อค้าพี่น้อง ชื่อนี้อาจจะเอ่มไม่ค่อยคุ้นเท่าไหร่ แต่เรื่องราวของพวกท่านนี่สำคัญมากๆเลยนะครับ
ใช่ค่ะสำคัญจริง ๆ ค่ะ เหมือนเป็นจุดเชื่อมต่อเลยนะคะ ระหว่างตอนที่พระพุทธเจ้าท่านเพิ่งตรัสรู้ใหม่ๆ สดๆ ร้อนๆ เลย กับช่วงที่ท่านกำลังจะเริ่มเผยแผ่ศาสนา
วันนี้เราก็จะมาดูกันจากหลาย ๆ มุมเลยใช่ไหมครับ ทั้งจากเอ่อคัมภีร์หลักอย่างพระไตรปิฎกแล้วก็จากตำนานเรื่องเล่าต่างๆ ด้วย
ใช่ค่ะ โดยเฉพาะตำนานที่เชื่อมโยงมาทางเอเชียตะวันออกเฉียงใต้บ้านเรานี่แหละค่ะ เราจะลองมาสกัดแก่นคิดสำคัญ ทั้งเรื่องหลักธรรมความเชื่อ แล้วก็เอ่อผลกระทบทางวัฒนธรรม
น่าสนใจครับ โดยเฉพาะการเปรียบเทียบข้อมูลจากคัมภีร์หลัก กับตำนานที่เราอาจจะคุ้นๆกันมากกว่า อย่างเรื่องพระเกศาธาตุที่ไปเกี่ยวกับเจดีย์ชเวดากองที่พม่า อ่ะ งั้นเรามาเริ่มกันเลยดีกว่าครับ ก่อนอื่นเลยนะครับตปุสสะภัลลิกะ สองท่านนี้ท่านเป็นใครมาจากไหนครับ
ค่ะ ถ้าตามข้อมูลในพระไตรปิฎกนะคะ ไม่ว่าจะเป็นวินัยปิฎกหรืออังคุตตรนิกาย ก็จะบอกว่าท่านเป็นพ่อค้าค่ะ มาจากดินแดนชื่ออุกลชนบท
อุกลชนบท
ใช่ค่ะ แต่อุกลชนบทเนี่ยอยู่ตรงไหน อันนี้แหละค่ะที่น่าสนใจ เพราะว่านักวิชาการก็ยังคุยกันอยู่ บางก็ว่าน่าจะอยู่ทางเอ่ออินเดียเหนือแถวแถวปุสกลาวตี
อือหือ
บางก็ว่าอาจจะเป็นแคว้นอุตตกละหรือโอริสสาในปัจจุบัน แต่ทางตำนานพม่าเขาก็จะบอกว่ามาจากแถบพม่านี่แหละค่ะ
อ้าว คนละที่กันเลย
ใช่ค่ะ จุดนี้ก็น่าสนใจมากว่า เอ๊ะ ตกลงมาจากไหนกันแน่ ซึ่งมันก็สะท้อนว่าเรื่องเก่าๆเนี่ยมันมีการตีความได้หลายแบบ
ครับผม การที่ยังสรุปไม่ได้ชัดๆ นี่ก็น่าคิดนะครับ มันเหมือนกับว่าเรื่องที่เราเชื่อเชื่อกันมาเนี่ย ต้นทางจริง ๆ อาจจะไม่เป๊ะๆอย่างที่เราเข้าใจก็ได้
ใช่เลยค่ะ มันก็ทำให้เห็นว่าประวัติศาสตร์เก่าแก่มากๆ เนี่ย มันมีหลายเวอร์ชั่นจริง ๆ นะคะ แต่ที่แน่ ๆ ก็คือ ท่านทั้งสองเป็นหัวหน้ากองคาราวานสินค้าค่ะ เดินทางค้าขาย
แสดงว่าเป็นคนสำคัญ มีบทบาทในยุคนั้นพอสมควร
แน่นอนค่ะ การค้าขายเดินทางไกลสมัยนั้นเป็นเรื่องปกติ พ่อค้านี่แหละค่ะ ตัวเชื่อมโยงผู้คน เชื่อมวัฒนธรรมเลย
แล้วช่วงเวลาที่ท่านได้เจอพระพุทธเจ้านี่สิครับ ที่แบบพิเศษมากๆเลยใช่ไหมครับ
พิเศษสุดๆ เลยค่ะ คือเหตุการณ์นี้มันเกิดขึ้นในช่วง เจ็ด สัปดาห์แรกพอดีเป๊ะ หลังจากที่พระพุทธเจ้าตรัสรู้
โห เพิ่งตรัสรู้ใหม่ๆเลย
ใช่ค่ะ แค่ สี่สิบเก้า วันแรกเท่านั้น ตอนนั้นพระองค์กำลังเสวยสิ่งที่เรียกว่า วิมุตติสุข คือความสุขแบบสงบจากการหลุดพ้นสมบูรณ์แล้ว แล้วที่สำคัญมากๆนะคะ ตลอดเวลาเกือบ เจ็ด สัปดาห์นั้นน่ะ พระองค์ยังไม่ได้เสวยพระกยาหารอะไรเลย
เกือบ ห้าสิบ วัน ไม่น่าเชื่อเลยนะครับ
ค่ะ แล้วตามที่อรรถกถาขยายความไว้นะคะ การพบกันนี้เกิดขึ้นในสัปดาห์ที่ เจ็ด ตอนนั้นพระองค์ประทับอยู่ใต้ต้นราชายตนะ หรือต้นเกต
ครับ
ช่วงเวลานั้นคือ พระองค์บริสุทธิ์มากๆ แบบว่าเพิ่งตรัสรู้ยังไม่ได้เริ่มประกาศศาสนาเลย นักปราชญ์ท่านก็เลยตีความว่า พระองค์อยู่ในสถานะที่เป็นเนื้อนาบุญอันยอดเยี่ยมที่สุดในโลก
เนื้อนาบุญอันยอดเยี่ยมที่สุด
ใช่ค่ะ ที่เรียกว่าอนุตตรังปุญญเขตตัง คือแบบเป็นโอกาสทำบุญที่ดีที่สุดที่หายากที่สุดแล้ว
โอ้โห คำนี้ฟังแล้วรู้สึกศักดิ์สิทธิ์มากเลยครับ เหมือนเป็นโอกาสทองที่แบบ ถ้าพลาดแล้วพลาดเลย
ประมาณนั้นเลยค่ะ เหมือนเราเจอแหล่งลงทุนที่ดีที่สุดในจักรวาลเลย แต่ผลตอบแทนไม่ใช่เงินทองนะคะ แต่เป็นโอกาสเข้าถึงความจริง การที่พ่อค้าสองท่านนี้ได้มาเจอพระองค์ในช่วงเวลาแบบนี้พอดีเป๊ะเนี่ย มันเลยเป็นอะไรที่พิเศษมากๆค่ะ ไม่ใช่เรื่องบังเอิญง่าย ๆ เลย
พูดถึงว่าไม่ใช่เรื่องบังเอิญ ในคัมภีร์มีบอกไหมครับว่าทำไมถึงมาเจอกันได้จังหวะเนี้ยพอดี
มีค่ะ ก็อธิบายทำนองว่าไม่ใช่บังเอิญซะทีเดียว มันเป็นผลจากบุญเก่าที่เคยทำร่วมกันมาด้วยส่วนหนึ่ง แล้วก็มีปัจจัยเสริมอีก คือมีเทวดาองค์หนึ่งค่ะ
เทวดา
ใช่ค่ะ วาดกันว่าเป็นญาติเก่าในชาติก่อนๆของพ่อค้าสองท่านนี้ เทวดาก็มาดลใจหรือมาบอกทางว่า เนี่ย ตอนนี้มีพระพุทธเจ้าอุบัติขึ้นแล้วนะกำลังประทับอยู่ไม่ไกล รีบไปเฝ้าเร็ว
เหมือนมีตัวช่วยเลยนะครับเนี่ยประเด็นเทวดาเนี่ยก็น่าสนใจนะครับ มันเหมือนกับว่าบางทีบุญเก่าอย่างเดียวอาจจะไม่พอ ต้องมีคนมาชี้ช่องทาง ให้เจอโอกาสดีๆ ด้วย
ใช่ค่ะ มองแบบนั้นก็ได้ค่ะ อาจจะเรียกว่าเป็นตัวกระตุ้นทางกรรมอะไรแบบนั้น ที่ช่วยเบนความสนใจของพ่อค้าที่อาจจะกำลังมุ่งมั่นเรื่องค้าขาย ให้หันมาเจอโอกาสทางธรรมครั้งสำคัญ คือแม้จะมีบุญเก่า แต่บางทีก็ต้องมีปัจจัยภายนอกที่ใช่ มาช่วยจุดประกายในเวลาที่เหมาะสม
พอได้รับคำแนะนำแล้วสองท่านก็เข้าไปเฝ้าเลย แล้วก็ถวายทานใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ พอไปถึงก็เกิดความเลื่อมใสมาก ท่านก็นำอาหารที่เตรียมไว้เดินทาง ซึ่งเป็นอาหารแห้งๆอะค่ะ สมัยนั้นก็พวกข้าวตากแห้งปุ่นปน หรือผสมน้ำผึ้งปั้นเป็นก้อน ที่เรียกว่าข้าวสัตตุผงมันทะ กับข้าวสัตตุก้อน มัตถุบินทิกะ
อ๋อ อาหารสำหรับเดินทาง
ค่ะ ก็เอามาน้อมถวายพระพุทธองค์ นี่เลยถือเป็นพระกยาหารมื้อแรกจริง ๆ ที่พระองค์ทรงรับนับตั้งแต่ตรัสรู้มาเลยค่ะ
การถวายทานครั้งแรกสุดนี่มีความสำคัญทางธรรมยังไงบ้างครับ
โอ้สำคัญมากค่ะ ทั้งในเชิงสัญลักษณ์แล้วก็หลักธรรมเลย คือทานครั้งนี้ตัววัตถุมันอาจจะไม่ได้มีค่ามากมายอะไรนะคะ แต่ประเด็นคือมันเป็นครั้งแรกสุดที่โลกมนุษย์เราเนี่ยมีโอกาสถวายปัจจัยแด่พระพุทธเจ้าที่เพิ่งตรัสรู้ใหม่ๆ บริสุทธิ์ที่สุด
ครับ
การกระทำนี้ก็เหมือนกันกับการหว่านเมล็ดบุญลงในเนื้อนาบุญที่สุดยอดมากๆ อย่างที่บอกไปคืออนุตตรังปุญญเขตตัง ซึ่งเชื่อกันว่าผลบุญมันมหาศาลมากๆ สามารถเปลี่ยนชีวิตนำไปสู่การบรรลุธรรมได้เลย อย่างที่เกิดขึ้นกับท่านทั้งสองในเวลาต่อมาค่ะ
แล้วก็มีเรื่องเกี่ยวกับบาตรด้วยใช่ไหมครับ ที่แบบมีท้าวจตุโลกบาลมาเกี่ยวข้อง
ใช่ค่ะ อันนี้ก็เป็นอีกซีนที่น่าจำเลย คือตอนนั้นพระพุทธเจ้าท่านยังไม่มีบาตรใช่ไหมคะ แต่ว่าพระเนี่ยจำเป็นต้องมีบาตรไว้รับอาหาร
อือหือ
แต่ตามธรรมเนียมแล้ว พระพุทธเจ้าหรือพระภิกษุก็ไม่ควรมีบาตรเกินหนึ่งใบ ทีนี้พอท้าวจตุโลกบาล หรือท้าวมหาราชทั้งสี่ผู้ดูแลโลกสี่ทิศ ท่านทราบเรื่องด้วยญาณ ท่านก็อยากทำบุญครั้งใหญ่นี้เหมือนกัน
ครับ
ก็มอยก่างองค์ต่างน้องนำบาตรมาถวาย เป็นบาตรที่ทำจากหินศิลาค่ะ องค์ละใบก็รวมเป็นสี่ใบ
อ้าว แล้วทำไงล่ะครับทีนี้สี่ใบเกินธรรมเนียมสิครับ
พระพุทธองค์ก็ทรงแก้ปัญหาด้วยพุทธานุภาพค่ะ คือท่านก็รับบาตรทั้งสี่ใบนั้นมา แล้วก็ทรงตั้งจิตอธิษฐาน
ครับ
ให้บาตรศิลาทั้งสี่ใบนั้นน่ะ ประสานรวมกันเป็นใบเดียวเลยค่ะ น่าอัศจรรย์มาก
โอ้โห รวมเป็นใบเดียวได้
ใช่ค่ะ ซึ่งนักวิชาการบางท่านก็มองว่านี่ไม่ใช่แค่เรื่องปาฏิหาริย์นะ แต่มันเป็นสัญลักษณ์เชิงสถาบันที่ลึกซึ้งด้วย คือมันแสดงถึงความเป็นอันหนึ่งอันเดียวกัน ความสมถะเรียบง่ายของพระพุทธศาสนา แล้วก็หมู่สงฆ์ที่จะเกิดขึ้นในอนาคต และพระองค์ก็ทรงใช้บาตรที่รวมเป็นหนึ่งเดียวนี้แหละค่ะ รับอาหารจากพ่อค้าทั้งสอง
สุดยอดเลยครับ ทั้งปาฏิหาริย์ทั้งความหมายแฝง แล้วพอเสวยเสร็จแล้วเกิดอะไรต่อครับ
พอเสวยเสร็จพระองค์ก็ทรงแสดงธรรมค่ะ เพื่อเป็นการอนุโมทนาแล้วก็โปรดพ่อค้าทั้งสองท่าน พอได้ฟังธรรมโดยตรงจากพระโอษฐ์เลยนะคะ บวกกับผลบุญจากการถวายทานครั้งประวัติศาสตร์ครั้งนั้นอีก ตปุสสะกับภัลลิกะก็เกิดความเข้าใจ เกิดศรัทธาเต็มเปี่ยมเลยค่ะ ท่านก็เลยกราบทูลขอบวช เอ้ยไม่ใช่ค่ะ ขอกราบทูลประกาศตนเป็นอุบาสก
อุบาสก
ใช่ค่ะ คือผู้ขอถึงพระพุทธเจ้า และพระธรรมเป็นที่พึ่งที่ระลึกตลอดชีวิต
ตรงนี้เองสินะครับที่เป็นจุดสำคัญที่ทำให้ท่านทั้งสอง มีสถานะพิเศษมากๆในประวัติศาสตร์พุทธศาสนา
ถูกต้องค่ะ จุดนี้คือไคลแม็กซ์ทางหลักธรรมเลย ต้องขีดเส้นใต้เน้นๆเลยนะคะว่า ตอนนั้นน่ะยังไม่มีพระสงฆ์เกิดขึ้นในโลกเลย
อ๋อ จริงด้วยพระองค์เพิ่งตรัสรู้ ยังไม่ได้บวชใครเลย
ใช่ค่ะ พระพุทธเจ้ายังไม่ได้ทรงบวชใครเป็นสาวกองค์แรกเลย ดังนั้นพ่อค้าทั้งสองท่านเนี่ยก็เลยกล่าวคำขอถึงที่พึ่งได้แค่สองอย่าง คือพระพุทธกับพระธรรม
เดี๋ยวนะครับ ถ้ายังไม่มีพระสงฆ์แล้วการเข้าถึงธรรมมันจะสมบูรณ์ได้ยังไง อันนี้น่าคิดนะครับ
เป็นคำถามที่ดีมากค่ะ แล้วคำตอบก็อยู่ในสถานะของท่านทั้งสองนี่เอง ท่านก็เลยได้รับชื่อเรียกเป็นพิเศษเลยนะคะว่า เทววาจิกะอุบาสก
ใช่ค่ะ ริวาจิกะ อุปาสิกา แปลตรงๆก็คือ อุบาสกผู้มีวาจาสอง คือกล่าวอ้างถึงสรณะหรือที่พึ่งแค่สองอย่าง สถานะนี้เลยพิเศษสุดๆ เป็นอุบาสกคู่แรก และก็อาจจะคู่เดียวในประวัติศาสตร์เลยที่เป็นแบบนี้ เพราะเงื่อนไขเรื่องเวลานี้แหละค่ะ ที่พระรัตนตรัยยังไม่ครบองค์สาม
เข้าใจแล้วค่ะ เป็นกรณีพิเศษจริงๆ เพราะสถานการณ์ตอนนั้นเลย แล้วผลของการได้ฟังธรรมโดยตรงจากพระพุทธเจ้าครั้งนั้นล่ะคะ เป็นไงบ้าง
ผลยิ่งใหญ่มากค่ะ คือจากการได้ฟังธรรม บวกกับบุญจากการถวายทานในโอกาสสุดพิเศษนั้นน่ะทำให้ตปุสะกับภัลลิกะ ได้ดวงตาเห็นธรรม บรรลุเป็นพระโสดาบันเลยค่ะ
โห เป็นพระอริยบุคคลเลย
ใช่ค่ะ เป็นพระอริยบุคคลขั้นต้น ผู้ที่เข้าสู่กระแสพระนิพพานแน่นอนแล้ว นี่ก็แสดงให้เห็นพลังของศรัทธาที่บริสุทธิ์จริง ๆ และก็ผลของการทำบุญถูกที่ถูกเวลาด้วย แล้วต่อมาภายหลังนะคะ พระพุทธเจ้าก็ยังทรงยกย่องท่านทั้งสอง ในตำแหน่งเอตทัคคะด้วย
เอตทัคคะ คือเป็นผู้เลิศกว่าอุบาสกคนอื่น ๆ ในด้านพูดถึงสารณะก่อนใคร เป็นการให้เกียรติแล้วก็เน้นย้ำลำดับความสำคัญว่าท่านเป็นกลุ่มแรกสุดที่เป็นฆราวาสเข้ามานับถือพระพุทธศาสนาค่ะ
แล้วถ้าเทียบกับอุบาสกอุบาสิกาท่านอื่นๆที่มาทีหลังล่ะครับ ต่างกันยังไงบ้าง
ต่างกันชัดเจนค่ะ อย่างอุบาสกคนแรกที่ถึงครบสามองค์เลย คือมีพระสงฆ์ด้วยก็คือบิดาของพระยศะ ซึ่งอันนี้เกิดขึ้นหลังจากพระพุทธเจ้าเริ่มบวชพระปัญจวัคคีย์แล้วก็พระยศะแล้ว
อ๋อ คือมีพระสงฆ์เกิดขึ้นแล้ว
ใช่ค่ะ ส่วนอุบาสิกาคู่แรกที่ถึงครบสามรัตนะก็คือมารดากับภรรยาเก่าของพระยศะเหมือนกัน ซึ่งก็เกิดขึ้นหลังมีพระสงฆ์แล้วเหมือนกันค่ะ
ประเด็นนี้น่าสนใจมากครับ มันบอกอะไรเราเกี่ยวกับแก่นแท้ของศาสนา หรือการเข้าถึงธรรมได้บ้างครับ
นี่คืออินไซต์สำคัญเลยนะคะ การที่ท่านทั้งสองบรรลุโสดาบันได้โดยอาศัยแค่พระพุทธกับพระธรรมเนี่ย มันชี้ให้เห็นว่าแก่นแท้หรือหัวใจของพุทธศาสนาจริง ๆ คือ พุทธะ ผู้รู้ ผู้ตื่นผู้เบิกบาน กับธรรมะ คือคำสอนความจริงเนี่ย มันสมบูรณ์ในตัวเองตั้งแต่ต้นแล้ว
ครับ
ส่วนสังฆะหรือหมู่สงฆ์ถึงแม้จะสำคัญมากๆนะคะ ในฐานะองค์กรที่ช่วยดำรงรักษา ช่วยเผยแผ่คำสอนต่อไป แต่ก็อาจจะไม่ใช่เงื่อนไขจำเป็นเสมอไปสำหรับการบรรลุธรรมขั้นต้น หรือการได้ดวงตาเห็นธรรม คือหัวใจสำคัญมันอยู่ที่ปัญญา ความเข้าใจที่เกิดขึ้นในใจของผู้ปฏิบัติมากกว่าโครงสร้างภายนอกค่ะ
ชัดเจนมากครับ ฟังแล้วเข้าใจความสำคัญของการเป็นเทววาจิกะอุบาสก ลึกซึ้งขึ้นเยอะเลย ทีนี้พอเราเข้าใจสถานะทางธรรมของท่านแล้ว เรื่องที่คนส่วนใหญ่คุ้นเคยกันคือเรื่อง พระเกศาธาตุอันนี้มีที่มายังไงครับ เห็นว่าในพระไตรปิฎกเดิมๆอาจจะไม่ได้พูดถึงชัดเจน
ใช่ค่ะ ข้อสังเกตนี้ถูกต้องเลยค่ะ ในพระไตรปิฎกบาลีที่เป็นหลักๆ เนี่ย เรื่องราวมักจะเน้นไปที่เหตุการณ์ถวายทาน ฟังธรรม ถึงสรณะสอง แล้วท่านก็กราบทูลลากลับ จุดเน้นคือความสำคัญทางธรรม ไม่ได้พูดถึงว่าท่านได้รับของอะไรติดตัวกลับไป
อ้าว แล้วเรื่องพระเกศาธาตุที่ได้ยินกันบ่อยๆ โดยเฉพาะที่เกี่ยวกับพม่านี่ มาจากไหนล่ะครับ
เรื่องนี้จะปรากฏชัดขึ้นในคัมภีร์รุ่นหลังๆ ค่ะ พวกอรรถกถา หรือโดยเฉพาะในตำนานท้องถิ่นต่างๆ เนื้อหาก็คือก่อนที่พ่อค้าทั้งสองจะกลับ ท่านก็ทูลขอของที่ระลึกจากพระพุทธองค์ค่ะ
ครับ
เพื่อจะนำกลับไปสักการะบูชาที่บ้านเมือง เป็นสิริมงคล เป็นเครื่องเตือนใจถึงการได้เจอพระพุทธเจ้า พระองค์ก็ทรงอนุญาตค่ะ โดยทรงยกพระหัตถ์ขวาขึ้นลูบพระเศียร ก็มีพระเกศาหรือเส้นผมนะคะแปดเส้นติดพระหัตถ์ลงมา ก็เลยประทานให้พ่อค้าทั้งสองไป
การประทานพระเกศาธาตุนี้มีความหมายสำคัญยังไงครับ โดยเฉพาะในแง่การเผยแผ่ศาสนา
มีนัยยะสำคัญมากค่ะ เพราะมันตอบสนองความต้องการพื้นฐานของคนเราเลยนะคะ โดยเฉพาะคนที่นับถือศาสนา ก็อยากจะมีวัตถุอะไรที่เป็นรูปธรรมจับต้องได้ ที่เรียกว่าเจติยะนะคะ ไว้เป็นเครื่องยึดเหนี่ยวใจ
อ๋อ เข้าใจครับ
ใช่ค่ะ ไว้ระลึกถึง ไว้บูชา โดยเฉพาะอย่างยิ่ง ถ้าต้องกลับไปอยู่ในที่ที่ห่างไกลจากศูนย์กลางศาสนาในอินเดีย การมีพระธาตุที่เชื่อว่ามาจากพระวรกายของพระพุทธเจ้าโดยตรงเนี่ย มันสร้างความรู้สึกผูกพัน สร้างความศรัทธาได้เข้มแข็งมากๆเลยค่ะ
และนี่ก็คือจุดเชื่อมโยงไปสู่ตำนานของพม่า และก็พระมหาเจดีย์ชเวดากองที่ดังมากๆเลยใช่ไหมครับ
ใช่เลยค่ะ ตำนานท้องถิ่นของชาวมอญชาวพม่านี่แหละค่ะ ที่เข้ามาสานต่อเรื่องนี้ได้อย่างน่าสนใจมาก โดยระบุเลยว่าตปุสสะภัลลิกะเนี่ยจริง ๆ เป็นชาวมอญหรือพม่า มาจากเมืองอสิตัญชนะนคร
อสิตัญชนะนคร
ค่ะ ซึ่งเชื่อกันว่าคือที่ตั้งของเมืองย่างกุ้งในปัจจุบันนี้แหละค่ะ ตำนานก็เล่าว่าท่านทั้งสองได้อัญเชิญพระเกศาธาตุแปดเส้นนี้ กลับมาบ้านเกิด แล้วก็ได้รับความช่วยเหลือจากกษัตริย์ท้องถิ่น ชื่อพระเจ้าโอกาลาปะ ช่วยกันสร้างพระเจดีย์ใหญ่ขึ้นบนเนินเขาสิงคุตระ เพื่อบรรจุพระเกศาธาตุนี้ ซึ่งก็คือพระมหาเจดีย์ชเวดากองที่เรารู้จักกันดีนั่นเองค่ะ
ในตำนานมีรายละเอียดอะไรเพิ่มอีกไหมครับ เกี่ยวกับเจดีย์นี้
มีค่ะ มีรายละเอียดที่น่าทึ่งกว่านั้นอีก คือตำนานยังเล่าต่อไปอีกว่า ตอนที่กำลังเตรียมพื้นที่สร้างเจดีย์เนี่ย มีการขุดพบพระบริโภคเจดีย์ด้วย
เพราะบริโภคเจดีย์คืออะไรครับ
คือสิ่งของเครื่องใช้ของพระพุทธเจ้าองค์ก่อนๆในอดีตอีกสามพระองค์ที่เคยมาในกัปนี้ค่ะ คือเจอไม้เท้าของพระกุกุสันธาพุทธเจ้า เจอที่กรองน้ำของพระโกนาโคนะพุทธเจ้า แล้วก็เจอสบงหรือผ้านุ่งของพระกัสสปะพุทธเจ้า
โห เจอถึงสามอย่างเลยเหรอครับ บนเนินเขาเดียวกันเนี่ยนะ
ใช่ค่ะ แล้วของศักดิ์สิทธิ์เหล่านี้ก็ถูกเอามาบรรจุไว้ในเจดีย์ชเวดากอง รวมกับพระเกศาธาตุแปดเส้นของพระพุทธเจ้าองค์ปัจจุบันด้วยค่ะ
โอ้โห กลายเป็นว่ารวมของศักดิ์สิทธิ์ของพระพุทธเจ้า ตั้งสี่พระองค์ไว้ในที่เดียวเลย แบบนี้ความหมายยิ่งใหญ่มากเลยสิครับ
ถูกต้องค่ะ นี่คือหัวใจสำคัญที่ทำให้ตำนานชเวดากองมันทรงพลังมาก ๆ การรวมพระธาตุและของใช้จากพระพุทธเจ้าสี่พระองค์ ทั้งอดีตและปัจจุบันเนี่ย มันเหมือนเป็นการยกระดับสถานะเจดีย์นี้ให้เป็นศูนย์กลางพุทธศาสนาตลอดทั้งสี่พุทธสมัยในกัปนี้เลย
สุดยอดเลย
ค่ะ เป็นการเสริมพลังความศักดิ์สิทธิ์ ประกาศความสำคัญเหนือเจดีย์อื่น ๆ ทั้งหมด ทำให้ชเวดากองไม่ใช่แค่ศาสนสถานธรรมดา แต่เป็นศูนย์รวมจิตใจ เป็นสัญลักษณ์ทางวัฒนธรรมที่ยิ่งใหญ่ที่สุดแห่งหนึ่งของพม่า แล้วก็ของชาวพุทธทั่วโลกเลยค่ะ
แต่พอฟังเรื่องตำนานพม่า เทียบกับคัมภีร์เดิมๆที่อาจจะบอกว่ามาจากอินเดีย มันก็เห็นความต่างชัดเจนเลยนะครับ โดยเฉพาะเรื่องบ้านเกิดของพ่อค้า เหมือนกับเราเอาเรื่องรามเกียรติ์จากอินเดียมาเล่าในบริบทไทย มีการปรับรายละเอียดให้เข้ากับท้องถิ่นเรามากขึ้นแบบนั้นหรือเปล่าครับ
เปรียบเทียบได้เห็นภาพชัดเจนเลยค่ะ นี่คือตัวอย่างคลาสสิกของกระบวนการที่เรียกว่า localization หรือการปรับให้เข้ากับท้องถิ่นในทางศาสนาและวัฒนธรรม
ครับ
คือการนำเรื่องราวหรือความเชื่อจากศูนย์กลาง มาปรับแก้ ดัดแปลง หรือเติมรายละเอียดให้มันสอดคล้องกับบริบท ความเชื่อหรืออัตลักษณ์ของท้องถิ่นนั้นๆ ซึ่งในกรณีนี้ก็คือ การสร้างเรื่องให้พม่ากลายเป็นดินแดนที่เกี่ยวข้องโดยตรงกับพระพุทธเจ้าตั้งแต่ยุคแรกๆเลย เพื่อเสริมความชอบธรรม เสริมความรู้สึกเป็นศูนย์กลางทางศาสนาค่ะ
นอกจากเรื่องถิ่นกำเนิดแล้วมีประเด็นอื่นอีกไหมครับ ที่เห็นความต่างระหว่างตำนานกับหลักฐานอื่น
ก็มีประเด็นเรื่องอายุของเจดีย์ด้วยค่ะ ตำนานพม่าจะบอกว่าเจดีย์ชเวดากองเนี่ยสร้างขึ้นทันทีหลังจากได้พระเกศาธาตุมาเลย คือราวๆ สองพันห้าร้อย กว่าปีก่อน ซึ่งมันจะตรงกับสมัยพุทธกาลพอดีเป๊ะ
ๆ ครับ
แต่จากหลักฐานทางโบราณคดีหรือการศึกษาทางประวัติศาสตร์ส่วนใหญ่ ก็จะเชื่อว่าโครงสร้างหลักๆ ของเจดีย์ที่เราเห็นทุกวันนี้ น่าจะสร้างแล้วก็ต่อเติมมาเรื่อยๆ โดยชาวมอญชาวพม่าในยุคหลังๆ มากกว่า อาจจะเริ่มตั้งแต่ราวๆคริสตศตวรรษที่หกถึงสิบ เป็นต้นมา
อ๋อ ก็ต่างกันเยอะเหมือนกันนะครับ
ใช่ค่ะ การอ้างอายุที่เก่าแก่มากๆ ย้อนไปถึงพุทธกาลโดยตรงเนี่ย ก็เป็นอีกวิธีหนึ่งที่นิยมใช้กัน เพื่อเพิ่มความขลัง ความศักดิ์สิทธิ์ให้กับศาสนสถานสำคัญสำคัญค่ะ
แสดงว่าเรื่องราวของตปุสะภัลลิกะนี่มีการเล่าขาน ตีความ ให้ความสำคัญในมุมที่ต่างกันไปในแต่ละที่แต่ละยุคสมัยจริง ๆ นะครับ และเรื่องราวของท่านมีผลต่อการเผยแผ่ศาสนาในวงกว้างกว่านี้อีกไหมครับ นอกจากในพม่า
มีหลักฐานที่น่าสนใจมากค่ะ คือเรื่องนี้ไม่ได้จำกัดอยู่แค่อินเดียหรือเอเชียตะวันออกเฉียงใต้นะคะ บันทึกการเดินทางของพระถังซัมจั๋ง พระจีนที่เดินทางไปอินเดียช่วงศตวรรษที่เจ็ดอะค่ะ
ครับ พระถังซัมจั๋ง
ท่านก็ได้บันทึกเรื่องราวของตปุสสะกับภัลลิกะไว้เหมือนกันค่ะ บอกว่าท่านทั้งสองได้สร้างสถูปบูชาแห่งแรกขึ้นในดินแดนแถบเอเชียกลางด้วย แถวแถวเมืองบาลคระในอัฟกานิสถานปัจจุบัน
โห ไปถึงเอเชียกลางเลย
ใช่ค่ะ ซึ่งก็เท่ากับการชี้ว่าท่านอาจจะมีบทบาทในการนำพุทธศาสนาไปเผยแผ่ในภูมิภาคนั้นด้วย อันนี้ก็ยิ่งตอกย้ำบทบาทของเครือข่ายพ่อค้าแล้วก็เส้นทางการค้าโบราณ อย่างเส้นทางสายไหมนะคะ ว่าเป็นเส้นเลือดใหญ่จริงๆในการเผยแผ่ศาสนาวัฒนธรรมข้ามทวีปมาตั้งแต่ยุคแรก ๆ เลย
สรุปในส่วนของตำนานพระเกศาธาตุก็คือมันสะท้อนการปรับตัวของศาสนาเมื่อไปสู่ที่ใหม่ๆ การมีวัตถุบูชาที่เชื่อมตรงถึงพระพุทธเจ้าเนี่ยช่วยสร้างศรัทธาได้มาก และการเชื่อมโยงกับพระพุทธเจ้าองค์ก่อนๆอีก ก็ยิ่งทำให้สถานที่นั้นกลายเป็นศูนย์กลางที่สำคัญมากๆเลยนะครับ
ถูกต้องค่ะ มันเชื่อมทั้งอดีต ปัจจุบัน อนาคตของความเชื่อเลยค่ะ
ฟังมาทั้งหมดนี่รู้สึกว่าเรื่องของตปุสสะภัลลิกะนี่เหมือนจะเรียบง่าย แต่จริง ๆ แล้วลึกซึ้งแล้วก็แตกแขนงไปได้ไกลมากเลยนะครับ บทเรียนสำคัญที่เราน่าจะเก็บเกี่ยวจากเรื่องนี้ได้ มีอะไรบ้างครับ
บทเรียนแรกที่ชัดเจนมากๆเลยนะคะ คือพลังของศรัทธาที่บริสุทธิ์ แล้วก็ปัญญาที่เกิดขึ้นแบบทันทีทันใด
ครับ
การที่พ่อค้าสองคนกล้าเข้าไปถวายทานแด่พระที่ไม่รู้จักกลางป่ากลางเขาเนี่ย มันแสดงถึงจิตที่เปิดกว้างศรัทธาที่ไม่ได้ยึดติดกับชื่อเสียง แล้วการได้ทำบุญกับเนื้อนาบุญที่ดีที่สุด ในเวลาที่เหมาะสมที่สุดก็ยืนยันหลักการทางพุทธศาสนาเลยค่ะว่า การกระทำดี ถูกที่ถูกเวลาเนี่ย ผลมันยิ่งใหญ่เกินคาดคิดได้เสมอ อาจจะถึงขั้นเปลี่ยนชีวิตไปสู่ทางหลุดพ้นได้เลยค่ะ
แล้วนัยยะสำคัญของการเป็นเทววาจิกะอุบาสกที่ถึงสรณะแค่สองละครับ ย้ำอีกทีได้ไหมครับ
ค่ะ จุดนี้ก็ย้ำเตือนแก่นสำคัญที่เราคุยกันไปนะคะ คือพระพุทธกับพระธรรมเนี่ยถือเป็นหัวใจหลักที่สมบูรณ์ในตัวเอง การเข้าถึงความจริง หรือการบรรลุธรรมขั้นต้นเนี่ยมันเกิดขึ้นได้จากการมีพุทธะเป็นแบบอย่าง มีธรรมะเป็นแนวทาง โดยไม่จำเป็นต้องรอให้ครบทั้งสามองค์ประกอบเสมอไป
อ๋อครับ
นี่ก็ชี้ว่าสาระสำคัญมันอยู่ที่การเห็นธรรม หรือปัญญาที่เกิดในใจ ไม่ได้ผูกติดกับรูปแบบหรือองค์กรภายนอกเพียงอย่างเดียวค่ะ
พอสรุปแบบนี้เห็นภาพชัดเลยครับว่าตปุสสะภัลลิกะไม่ใช่แค่ชื่อในประวัติศาสตร์ แต่ท่านเป็นเหมือนสัญลักษณ์ของการเปิดประตูสู่ยุคของชาวพุทธที่เป็นฆราวาสเลย เป็นต้นแบบของผู้ที่ศรัทธาและเข้าถึงธรรมได้เป็นกลุ่มแรกๆจริง
ใช่ค่ะ แล้วถ้ามองในมิติวัฒนธรรม เรื่องราวของท่านโดยเฉพาะที่ผูกกับพระเกศาธาตุก็กลายเป็นเสาหลักทางศรัทธาที่ทรงพลังมาก เชื่อมโยงผู้คนในภูมิภาคนี้ โดยเฉพาะพม่า ให้รู้สึกใกล้ชิดกับยุคพุทธกาล
ๆ ครับผม
การที่เรามาเปรียบเทียบตำนานกับคัมภีร์ ก็ทำให้เราเห็นกระบวนการที่น่าสนใจนะคะว่าศรัทธา ความเชื่อ ศูนย์กลางทางศาสนาเนี่ยมันถูกสร้างถูกหล่อหลอมขึ้นมายังไง ผ่านการผสมผสานเรื่องเล่าจากคัมภีร์หลัก เข้ากับเรื่องราวความเชื่อของท้องถิ่น
ท้ายที่สุดนี้ตปุสสะและภัลลิกะ ก็เลยเป็นเหมือนตัวแทนของพลังศรัทธา การมีส่วนร่วมของฆราวาสทั้งในฐานะผู้ริเริ่มเข้าถึงที่พึ่งทางใจ และก็เป็นผู้สืบทอด ปกป้อง เผยแผ่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่กลายเป็นมรดกทางวัฒนธรรม และความเชื่อที่สำคัญมากๆในภูมิภาคนี้มาจนถึงทุกวันนี้เลยนะครับ
ค่ะ ใช่เลยค่ะ และก่อนจะจบการพูดคุยวันนี้ มีข้อคิดหนึ่งที่น่าสนใจ ชวนให้เราลองกลับไปคิดกันต่อนะคะ
ครับ เชิญเลยครับ
คือเราเห็นแล้วว่าบันทึกยุคแรกๆเนี่ยดูเหมือนจะเน้นไปที่ประสบการณ์ภายในนะคะ คือการเข้าถึงสรณะ การบรรลุธรรมเป็นหลัก แต่พอเวลาผ่านไป เรื่องราวการปฏิบัติ กลับให้ความสำคัญกับพระธาตุหรือปูชนียวัตถุภายนอกที่จับต้องได้มากขึ้น
อือฮึจริงด้วยครับ
จุดเน้นของศรัทธาการปฏิบัติ มันค่อยๆ เคลื่อนจากเรื่องภายใน คือปัญญาความเข้าใจ ไปสู่วัตถุภายนอกมากขึ้นเรื่อยๆ เนี่ย มันอาจจะมีผลต่อรูปแบบความเข้าใจหรือการปฏิบัติในพระพุทธศาสนาในระยะยาวยังไงบ้างคะ
โอ้ เป็นคำถามที่น่าคิดมากครับ
ค่ะ เมื่อเทียบกับการที่เรามุ่งเน้นทำความเข้าใจพระธรรมโดยตรง อันนี้อาจจะเป็นคำถามปลายเปิดนะคะ ไม่มีคำตอบตายตัว แต่การลองพิจารณาประเด็นนี้ อาจจะช่วยให้เราเข้าใจพัฒนาการแล้วก็ความหลากหลายของพุทธศาสนาได้ลึกซึ้งขึ้นค่ะ